ก็วันนี้ก็พา FC มาดูจั่นเจาครับผม ตัวนี้เป็นสาย PE นะผมนะ PE ตัวนี้ PE เพราะว่า FC บอกว่าจะให้ใช้ได้นานๆหน่อย ก็เป็น PE ทั้งหมดครับผม ขนาด 8 เซน ตัวนี้ก็ PE ครับผม ตัวนี้เหล็กที่จะประกอบครับผม อุปกรณ์ก็มีสายเอ็น ตะกั่ว แล้วก็ PE แล้วก็เชือกดำที่ตัด ตัวนี้ประกอบไปแล้ว มาดูขั้นตอนการทำครับผม ก็เตรียมเหล็กครับผม ที่เราเชื่อมไว้ ตัวนี้เหล็กก็เป็นเหล็กเหมือนเหล็กฉมวกครับผม ฉมวกของปลา แข็งครับผม ไม่บิดตัว ถามว่าเหล็กเส้นเนี่ยทำได้ไหม ก็ทำได้ครับผม แต่ว่ามันอ่อน มันจะไม่อยู่ทรงครับผม เวลากดลงแล้วก็เสียทรง ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งครับผม ดูใกล้ๆครับผมนะ เหล็กแข็งชนิดแข็งสี่เหลี่ยม ความสูงก็ มาบอกความสูงครับผม เหล็กยาวทั้งหมดก็เหล็กตัวนี้นะ ยาวทั้งหมด 52 เซน ความสูงอยู่ที่ 40 ครับผม ตัวนี้นะ 40 ความสูง 40 ความกว้าง 45 ความกว้าง 45 ตัวนี้ 45 เหล็กตัวนี้ 45 สองท่อน มาดูขั้นตอนประกอบ นำตาข่ายครับผม ที่ประกอบ สานเสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วค่อยมาประกอบอีกที ตาข่าย PE อันนี้ FC ขอมาครับผม อยากได้เป็น PE ปกติทำสายไนลอนสีดำครับผม จะเป็นตัวนี้ ปกติใช้ปกติครับผม แต่ FC ขอแบบสาย PE ตัวนี้ จัดไปครับผม วางตะข่ายให้ตึงครับผมนะ เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็จุดแรกครับผม จุดแรก ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ก็สอดเข้าไป หลายขั้นตอนครับผม FC ก็ทำได้ เพื่อ FC ชื่นชอบ แล้วก็สอดเข้าไป สอดขึ้นสอดลง สอดขึ้นสอดลง ง่ายๆ ทีนี้ก็สอดขึ้นสอดลง ด้านข้างครับผม ที่เราสานมาแล้วเป็นตาข่าย PE ครับผมขาดยากหน่อย ใช้ได้หลายปี แล้วก็สุดท้ายก็จะอยู่อย่างนี้ครับผมเนี่ย นะ ดึงก็ไม่ออก แล้วก็มีรูครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเจาะรูไว้แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็มาเพิ่มตัวถ่วงน้ำหนัก เพื่อให้มันวิ่งเร็ว เป็นตะกั่ว แล้วก็ขอดรัดหัว ขอดรัดแล้วก็ ตัดทิ้งตัวนี้ครับผมนิดนึง ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ ขอดเพื่อให้มันเอ็นไม่คลายตัวไฟแช็ก กด เพื่อให้มันติดกัน เพื่อไม่ให้ว่าเอ็นมันตีกลับ หรือมันคลายตัวแล้วก็ ผูกด้านบน ด้านบนสุดนี่ครับผม ฝั่งนี้นะกะระยะก่อน แล้วค่อยมา เช็คระยะความถี่ความห่างที่หลัง แล้วก็ ขอดง่ายๆครับผม นะ FC ขอดเข้าไป ผูก ดึง รอบเดียว เราค่อยมาช่วยกาวร้อนช่วยอีกครั้งหนึ่ง ดึง ให้เอ็นมันแน่นครับผมตัวนี้เอ็นเบอร์150ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ส่วนด้านล่างก็มัด เหมือนกัน กะระยะตรงนี้กับตรงนี้ ผูก ตรงนี้ลง จับไว้แล้วก็ดึง จับไว้ให้ตึงแล้วก็ดึง ใช้ความร้อนให้เอ็นละลายแล้วก็กดให้มันติด เพื่อเอ็นมันจะได้ไม่คลายตัวออก เวลาไปใช้งานนะผมด้านนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน สอดขึ้นสอดลง ข้อดีของ PE ก็มันไม่ขาดครับผมขาดยาก แต่ค่อนข้างราคาก็ค่อนจะสูง เพราะว่า PE ก็ ใช้เยอะอยู่ แต่ละผืนละผืนก็ใช้เยอะอยู่ ข้อดีก็นุ่มดี ก็ใช้ดี ใส่ตะขอแล้วก็ลูกตุ้มเหมือนกัน ฝั่งนี้ ก็ขอด ดึงหน่อยตัด จุดไฟ กด พอให้ละลายไม่คลายตัว มัดดึง ตัวนี้ เลื่อนขึ้น สุดท้ายก็มาตัดฝั่งนี้ กับจุดนี้ให้เท่ากัน เราจะตัดทิ้งเยอะ แล้วก็ ดึง มัด เรียบร้อย จุดไฟ ก็จะได้เป็นจั่นเจา สาย PE สีเทา นะครับผม สองข้างเรียบร้อย เวลาวิ่งลงก็จะเป็นถุง ใหญ่ สำหรับ ให้นกมันอยู่ข้างในครับผมมันจะเป็นถุง เวลานกวิ่งชนเข้าไปแล้วใช้ง่ายเก็บง่าย ของนกคุ้มนกกวักนกกระทานก อีลุ้มนกกระปูด ตะข่าย8 เซนถ้าเป็น6 เซนจะเป็นของนกคุ้มโดยตรงครับผม ถ้าถามว่าไปใส่นกคุ้มได้ไหมมันรอดครับผมตามใหญ่ มันจะไม่ติดเลยติดอยู่แต่ว่ามันรอดครับผม ตะข่าย8 เซนถ้าแนะนำก็เป็น6 เซน ดูต่อครับผมด้านล่างตัวนี้ยังไม่ได้ผูกนะครับผมนะนี่ ตัวนี้ก็สอดเป็น PE เช่นกันสีเทา แล้วก็สอดบนลงล่างเหมือนเดิม ขั้นตอนการทำก็ หลายขั้นตอนครับผม ถ้าทำให้ดูคลิปเต็มๆมันก็ยาวแต่ละคลิปมันก็ยาวครับผม เผื่อ FC ดูไม่จบแล้วก็ไม่เข้าใจครับผมไม่มีเวลาดู ก็ง่ายๆครับผม สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับผม มีแบบให้ดูเผื่อ FC ชื่นชอบอ่ะก็สอบถามได้ครับผม 0854653068 ครับผม ทางไลน์ก็ร้านบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม สอบถามโดยตรงได้เลยครับผม โทรก็ได้ครับผม ทาง Facebook ก็ บ่าวบึงกาฬนอนนา ทาง YouTube ก็ ช่องนี้แหละครับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเด้อคนรักไก่ต่อครับผม นี่ก็เสร็จ แล้วก็ดึงฝั่งนี้ แล้วก็จะอยู่เลยเนี่ยครับผม อยู่แล้ว แล้วก็มามัดฝั่งนี้ มัดจุดนี้ครับผม นี่ เวลา ติดนกก็จะอยู่ในถุง อันนี้ด้านล่างนะ มัดอย่างไรก็ได้ให้มันอยู่ รูปแบบก็ตามที่เห็นครับผมนี่ FC เสร็จแล้ว ก็ลงไว้หลายคลิปอยู่ครับผมขั้นตอนการทำ มันหลายสิ่งหลายขั้นตอนเนาะนี่ครับผมจะเป็นถุง ก็ถุงใหญ่ เวลานกเข้าไปมันก็จะอยู่ข้างในครับผมปั๊บ ก็จะเป็นถุง เพื่อไม่ให้นกดิ้น ก็จะดิ้นอยู่ตรงนี้แหละครับผมดิ้นในถุงนี่แหละ ดักทางนก หรือใช้ต่อนก นกคุ้มเปิดลำโพงหรือนกต่อจริง ใช้ได้จริงครับผม FC บอกได้หลายตัวแล้วบางท่านเนาะ ก็ฝากขอบคุณครับผมที่ เอามาให้ชมรีวิวให้ชมก็ฝากขอบคุณครับผมคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผมไป